อยู่ที่หลัง สาวเสริมหน้าอกมึน ตึบ แม้ว่าเรามักจะได้ยินเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับความผิดพลาดจากการทำศัลยกรรมพลาสติกได้ตลอดเวลา แต่เรื่องนี้มัน เสี่ยวฮวา คุณแม่ลูกหนึ่งชาว Jiangsu ได้ตัดสินใจเสริมหน้าอกด้วยการฉีด Amazing Gel เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ในขณะนั้น Amazing Gel เพิ่งจะเปิดตลาดใหม่ได้แค่ สี่ ปี ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับ Boobies แม้จะเสริมหน้าอกแต่ว่าคุณแม่คนนี้ก็ยังสามารถให้นมลูกได้ตามปกติ ทว่าเธอสังเกตเห็นว่าลูกตัวเองน่ะเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเริ่มสงสัยว่าหนมนมอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของลูก แต่ว่าเธอก็ยังเก็บหนมนมไว้นะ ไม่ได้ทำอะไร ต่อมาเธอสังเกตเห็นว่ามีฝีและปุ่มป่ำเกิดขึ้นที่แขน แล้วเจลที่ฉีดเข้าหน้าอกก็เริ่มแข็งตัวกลายเป็นหนมนมหิน แต่เธอก็ยังไม่ทำอะไรอยู่ดีอะจนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าหนมนมหินน่ะ มันเลื่อนไปอยู่ที่หลัง ในที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจที่จะไปพบแพทย์ หุย กว่าจะไปเนอะ แพทย์ตรวจสอบแล้วบอกว่าแบบนี้ต้องผ่าออก ว่าแล้วก็สูบเอาของเหลวติดเชื้อออกมาได้เป็นลิตร แล้วก็ยังต้องผ่าตัดเอาเนื้อเยื่อติดเชื้อที่กลายเป็นเนื้อร้ายออกอีกด้วย คุณหมอบอกว่าถ้ารออีกไม่กี่เดือน เนื้อเยื่อพวกนี้จะต้องเน่าแน่นอน นอกจากนี้คุณหมอกล่าวเสริมว่าผู้ป่วยที่ฉีดหน้าอกบางราย มีการติดเชื้อหรือภาวะแทรกซ้อนในภายหลัง ดังนั้นหากมีอะไรผิดปกติต้องรีบแจ้งให้แพทย์ทราบโดยด่วน อย่าให้เหมือนเสี่ยวฮวาที่เกือบจะต้องเสียชีวิตเพราะการผัดวันประกันพรุ่งนะ